อ่าพรุ่งนี้เชิญทุกท่านนะครับพรุ่งนี้
มาแล้วก็กลับไป กูมาตอนเย็น
นี่พรุ่งนี้ขอเชิญนะเปียกนะ พรุ่งนี้มานั่งคุยกันเหลืออีกสองวันเองนะ เฮ้ยว่างว่างมานั่งคุยกันนะเพื่อนนะ
เออ
ไอ้ฮะ
แล้วมึงไปช่วยกูแบกข้าวมันกันแล้วกัน
เด็กก็ไว้มั่งเถอะเด็กก็พักมั่งไอ้ห่าเอ้ยทำเด็กหนักๆไม่ไหวไว้มึงเนี่ย ไม่ไหวไว้ โลดพรุ่งนี้นั่งมานั่งคุยกันนะว่างมามาทุกวันแหละมาทุกวันนะ เฮ้ยพรุ่งนี้มาเจอกันนะ พรุ่งนี้เจอกัน มาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้บุรีมันหน่อยไง เฮ้ยพรุ่งนี้เจอกันนะเพื่อนนะ ว่างมานั่งคุยกัน
ผมกินแล้วนอนไง
ไม่ เขาเขาทำน้ำหนักสู้กับเมียเขากำลัง
ไม่ กินนอน
สมเกียรติพรุ่งนี้มานะนั่งคุยกันนะ มาทุกวันแหละว่างก็ว่างมา เฮ้ยพรุ่งนี้เชิญนะว่างมานะพรุ่งนี้นะ
สวัสดีครับ ว่าเอ๊ะมาหรือเปล่า
วิทย์สบายดีนะวิทย์นะ
สบายดีครับ
เอ อเยี่ยมเลย
ไม่เคยเหรอ เดี๋ยวเนี่ยจำจำจำนะ
แล้วมีกำนันเป็น
ให้พรุ่งนี้นั่งคุยกันนะเพื่อนนะ เอาจักรยานมา พรุ่งนี้มานะเพื่อนนะ
มามา
นี่มึงแต่งตัวทุกวันนี่มึงไปทำงานน้องเปล่าเนี่ยกูชักสงสัยแล้ว
อ่าเฮีย
อันนี้อันนี้เข้าไปในก๊อปได้เลยใช่ไหม
หมายถึง
แผ่นเนี้ย
อ๋อได้แล้วเอาไปติดตั้งได้เลย
เหรอ
นะ
กูใช้โทรสั่งการรุ่นกูแล้ว
ระดับระดับนี้แล้วนะแม่ไม่ต้องไปถึงทำงานแต่งตัวจากบ้านออกออกหน้าบ้านแล้วเข้าหลังบ้านเนี่ยแล้วไปสั่งการในบ้านเนี่ย
เดี๋ยวพอเนี่ยเฮ้ยกูไม่มีที่นอนเลยเปิดแรงให้
ขี่จักรยานไปหา
เฮ้ย ที่ท่านน่ะที่ท่านน่ะมีหน้าที่ขี่จักรยานสวยๆไหมไว้ทีมส้มฟ้าจะไปไปกัน
แปลงยาว
แปลงยาว
โอ้ที่ที่ที่ว่าขี่ไปหมอที่ว่าขี่ไปอ่างลือในอ่ะไปผ่านที่บ้านใกล้ป่า
โอ้โธเหรอ
ไปอ้อมนู่นไปนี่นะไปไปนี่ก็ไปผ่านเกาะโกไปไปปก
ตาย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 
ไปเกาะจันกิ่งเกาะจันนะไปปกฟ้าทะลุบ้านผมแป๊บเดียวออกท่าตะเกียบอ่างลือในเลย
เหรอ
ไปไปปกฟ้าใช่ไหมแล้วทะลุไปเลยใช่ไหมทะลุ
ถึงถึงที่นี่ปกฟ้าปุ๊บ
ป่ายางป่ะ ไปไปนี่เปล่าไปไอ้ วัดอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสมมติว่าถึงปกฟ้าปุ๊บแล้วเลี้ยวไปปุ๊บนะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะตรงป้อม แล้วอันนี้มันจะทะลุเขาสะท้อนแต่เราอย่าไปก็เขียนว่าหนองไม่แก่นไปหนองไม่แก่นเลย
เขาไม่แก่น
ทะลุเขาหินซ้อนไม่ใช่เขากระท้อน
เขาสะท้อนเขาสะท้อน
ไอ้ไอ้ที่อยู่เรียกอะไรตรงนั้นที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
หนองไม้แก่นตำบล
หนองไม้แก่น
หนองไม้แก่น ทั้งทั้งตำบลเรารู้จักหมดอะเพราะเราอยู่ดั้งเดิม ไปถึงแถวนั้น
อ๋อ
เสียเชียงคนขายบ้าน
ไอ้บช
เสียเคียงเสียเคียง
รหนึ่งอยู่ไหน
อันแน่สมมติว่าไปเบาะโพปุ๊บนะแล้วก็ไปที่บชรหนึ่งนะแล้วก็
เออเออ เออ
เลี้ยวตรงไปฟ้าเลย
พวกเราอยู่บชรหนึ่ง
ไอ้นี่นี่ชุกวัดแก้วชุกวัด แล้วตอนหลังไอ้จำนงรุ่นน้องเราอ่ะ
อืมนี่ประธานได้ที่ใหม่เนี่ยจะชวนไปปั่นไปบ้านเขาเนี่ย เจ้าของที่ดินรายใหญ่แถวหนองไม้แก่น
อ่าแล้วเมื่อวานก็ เราเปลี่ยนเป็นประธานนี้พัฒนาเปลี่ยนเป็นจันทรนะ
ได้ ได้ที่เยอะเนี่ย ได้ที่มันแน่
ไออีทอ่ะ
นี่เสียปุ๊กำลังนะเพราะรถรถจะเน่าไปแล้วรถจะเน่าไปแล้ว
ยางยางยางสูบลมแล้ว
เก็บเก็บซะจะเน่าไปแล้วเฮ้ยเอามาเข้ากองกลางว่าถ้าขี้เกียจขี่แล้วเอามาขี่ให้ มาขี่ให้สนุก
เก่งไหมครับอยากรู้นะ เขาเขาไม่ค่อยได้ออกงานเราไม่ค่อยรู้รู้จักมันอะไรเจงนะ เพื่อนเพื่อนกันงั้นเนี่ยแต่บางคนจะแก่มาก แก่ซะจน
เอ้ยอย่าชี้มาอย่างนี้อายครับ
แก่แก่บางทีแก่เขาจะแตก
ซอซอเขาบอกดีนะแฟนเขาไม่เป็นอย่างนี้ เขาบอกดีนะเฮียเจงไม่เป็นอย่างนี้แหม
เจเรากินไม่ได้
ของเจของเจ ของเจ
ไม่เห็นมีแฟตแฟดเปิดเลยโวยมาแกล้งแอค
เฮ้ยไม่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอไอ้ไอ้ไอ้นั่นถ่ายหมดแล้วแต่นี่เหลือวิดีโอทำเป็นหนัง เพราะมึงดูบุหรี่ไม่รู้อีกหน่อยจะพูดได้เปล่าเนี่ยมึงรีบพูดอัดเสียงนะ มึงรีบอัดเสียงนะแล้ว
ต้องไม่ต้อง
พูดนะพูดนะ เออ
คนไกลกลับก่อน
เฮ้ยพรุ่งนี้ว่างมาคุยกันนะเพื่อนนะ
เมื่อวานนี้เก้าโมง เมื่อคืนน่ะสาม
พรุ่งนี้ว่างมาคุยกันนะ อย่าลืม
จะมีมาทุกวันอยู่แล้ว
เออเรามาประจำเพราะอยู่บ้านไม่มีอะไรกินมาหาอะไรกินตามเพื่อน
โดนโทษนะ พวกนี้ทำอร่อยๆเลยนะ
ไม่ เดี๋ยวไม่มีงานนี้ต้องหางานอื่นอีกนะ
อ๋อมาแล้วครับไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรเออ
มาพี่โอ
โอเคโอเคโอเคมามา
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยมา
เฮ้ยขอบคุณหน่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณเพื่อนทุกคนเลย
อ่านี่วิดีโอวิดีโอ
ตบพ่อ
ถ่ายวิดีโอไว้
นะขอบคุณมากขอบคุณมาก่
อาเยี่ยมไหมเพื่อนไหม
ขอบคุณมาก
อ่า
เอาแล้ว
เจ๊ง
ขี่ไปไปหาบ้านเงี้ยไง
เจ๊งกล่าวอะไรหน่อยเจ้าขอบคุณเพื่อนๆหน่อยขอบคุณแขกหน่อย
ขอบคุณมากครับเพื่อนส้มฟ้าผมหนึ่งสี่ที่
วิดีโอ
ได้
ใครไปแล้ว
ได้
โมไป
ได้ ได้เสียสละมางานศพเตี่ยผม
โอเคครับโอเคอบอุ่นครับอบอุ่นอ่า เดี๋ยวขึ้น YouTube
อยู่มันอยู่ไกลๆน้องไส้สิงหมาน่ะไกลๆไหม นะ
นี่อาซอให้ให้ตั้งโต๊ะอีกรอบไหมเนี่ยมันจะไม่กลับกันแล้วนะพวกเนี้ย ให้เอ้ยนี่ซอบอกตั้งโต๊ะอีกรอบก็ได้นะเมื่อย เกรงใจเมื่อยเนี่ย โอ้โห ใช่ใช่อบอุ่นอบอุ่น เสียอบอุ่น
ไปเล่นไพ่เลยเฮ้ยเอาไพ่มาแจก เดี๋ยวก็ปิด
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่คุยกับเจ้าว่าเองนะ
อยู่หนองจับ
ไปดีแล้วมึงอย่าเห็นมาก
ยังไม่ยอมเลิกลานะยังไม่